ท่านประโยคาไว้จรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะขอปรารบเพื่อสุภกรรมฐานสิบอย่างสำหรับอสุภกรรมฐานสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานแก่ราคาจริตือวจิตที่รักสวยรักงามเมื่อแก้แล้วก็ทำลายไปเสียเลย หมายถึงว่าราคะมีสภาพเหมือนเสือเสือที่กําลังจะกัดเราอยู่เมื่อเราผลักเสือไปได้จับเสือมัดได้แล้วก็จงฆ่าด้วยอำนาจอิปาา <c oughs> สัสนาญาณเรหรับอสุปกรรมฐานสิอย่างนี้มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันคือแก้ราคาจริตเหมือนกันหมดก่อนที่ผมจะแนะนำตามแบบแผน ก็จะขอนำเอาแบบแผนนิองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสอนมาแนะนำท่านซีก่อนให้ถือปฏิบัติตามนั้นเมื่อการปฏิบัตินี่เราต้องปฏิบัติตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมาไม่ใช่ว่าจะไปเลือกปฏิบัติตามชอบใจ กาเรเลือกปฏิบัติตามชอบใจก็ทำได้แต่ว่าสงสัยว่ามักคนที่จะพึงได้เนี่ยจะได้สงความปรารถนาหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่แน่ใจทันนัก <c oughs> ในสำหรับในแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนผมก็จะนำอภิสูตรตอนหนึ่งที่มีเรื่องเกี่ยวกับ อาสุภกรรมฐานและก็พระได้สมเด็จอรหัตผลความมีว่าเมื่องค์สมเด็จพร,ระทศพลเบอร์มาสา,ส,าสดาสัมมาสัพพุธเจ้าทรงสมเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารขอโทษมาเจะกูจะเป็นพระเวรุวันหรือว่าพระเชตวัน,อ,วนอันนี้จําไม่ได้แน่นักเพราะว่าเวลาพูดนี่ไม่ได้นำพระสูรระตรมาคางพูด เป็นอันว่าที่ไหนก็ตามตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตามานได้ทรงรับท่านชายท่านหนึ่งบวชไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นพระใหม่ <c oughs> สำหรับเราวนี้เป็นพร้หนุ่มยังมีจิตใจชุวมว่มไปด้วยกิเลส ในขณะที่องค์สมเด็จพระบรม,มโรลกกปเชศทรงประทับอยู่เธอก็ต้องปฏิบัติและฟังธรรมขององค์สมเด็จพระบรม,มครูแต่กวารการฟังธรรมของพระองค์นี้ดูมันว่าจะไม่มีอะไรเป็นผลนี่ฟังให้ดีนะแม้แต่ท่านที่อยู่กับพระพุทธเจ้าเอง ที่ฟังคำสั่งสอนไม่มีผลก็ยังมีเป็นอันว่าจิตใจของเธอนี้ยังชุ่มไปได้วยกิเลสยังมีกิเลสสมบูรณ์วันหนึ่งไปบินธรบาตเห็นนางสิธิมามีคนใช้ประคับประของเห็นนางสิดิมาคนนี้ในตอนนั้นท่านกล่าวว่าเป็นหญิงโสเภณี สโสเพณีนี่เขาแปลว่าหญิงงามเมืองคือทําบ้านเมืองให้งดงามเพราะอะไรเพราะว่าคนมันไม่จุนจา้านไปเวิ่มหน่ายของราคากิเลสถ้าใครก็มีราคาก็ไปปล่อยกิเลสก,กับหญิงงามงามเมือง <c oughs> บ้านเมืองก็มั่งมันก็อยู่เป็นปกติสุขไม่ต้องมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการ ทำลายแล้วก็ฆ่าไม่ความข่มขืนแล้วก็ฆ่าอย่างสมัยนี้ <c oughs> ความจริงสมัยนี้ผู้หญิงงามเมืองก็มีมากแต่ว่าตามกฎหมายเขาบอกว่าไม่มีในเมื่อตามกฎหมายบอกว่าไม่มีการตั้งกันก็การมีขึ้นในสถานที่ใดก็ต้องหลบหลบีกลบางทีก็ไม่ต้องหลบมากแต่ว่าลำบากในการที่จะเปิดเผย ความคลี่คลายเดิมในกำลังของกิเลสส่วนนี้มันก็เป็นไปได้ยากเพราะไม่ใช่สาธารณเพราะให้เป็นสาธารณะราคามันไม่แพง <c oughs> ในเมื่อราคาไม่แพงคนที่มีเงินน้อยก็ปลอดเพราะมันผ่อนคลายอารมณ์ได้ในเมื่อเขาต้องลีลีแล้วลับกันแบบนี้ราคามันก็แพงในคนที่มีสตางน้อยไม่มีการผ่อนคลายอารมณ์ ก็ต้องใช้วิธีการข่มขืนแล้วก็ฆ่าแล้วว่าข่มขืนเฉยๆแต่ไม่ฆ่าใ้เรื่องโลกีวิสัยอย่างนี้จึงมีในหน้ากระดาษทางสือพิมพ์เสมอถ้ามีโสเพณีเสียจนดื่นการคลายลมไม่ง่ายการฆ่าข่มขืนก็จริงจะไม่มีได้นน้อยก็เกือบจะไม่มีเลย <c oughs> เย็ยนว่าเวลานี่มีดด่นสมัยก่อนในีานาได้ยากเพราะความลำบากในการคลายอารมณ์ไม่มีเป็นอนุว่านางสิฎิมานีก็เป็นหญิงโสเภณีชั้นสูงถ้ามีไว้สำหรับสำหรับรับแขกเมืองเมื่อแขกเมืองมาในเมืองก็เชิญให้นางสิฎิมามาเป็นผู้รับแขกตามที่แขกต้องการ การรับแขกคืนหนึ่งในสมัยนั้นหรืวอว่าระหนึ่งต้องใช้ถึงหนึ่งพันกหาบณะนะคือสี่พันบาทเงินสมัยนั้นกหาบณะ,ะหนึ่งคืนหนึ่งตำลึงสมัยก่อนโน้นทหารประจำการของเรามีเงินเดือนเดือนละสี่บาทเท่ากับหนึ่งตำลึงค่าของเงินสูง แต่ว่าค่าตัวคุณนางสิริมาในวาระละหนึ่งพันตำลึงก็รู้สึกว่าราคาของแกดีก็ก็มีฐานะดีมีคนใช้รูปร่างหน้าตาสวยมากที่มีนามสิริมาก็เพราะว่าเป็นคนสวยมากรูปร่างหน้าตาของเธอจับใจจริงๆสมกับเป็นยอดหญิงที่มีนามว่าหญิงงามเมือง ในหญิงที่ทำพระนครให้งามมาวันหนึ่งพี่โซนุมอง์นี้เธอไปบินทบาทบังเอ,อิญนางสิริม,มาใส่บาทเธอก็ไปรับบ่ายก็นางสิริม,มาเห็นภาพก็นางสิริม,มาแล้วก็มีความจับใจเกิดความรักในสินาสินม,มาขึ้นมาอย่างหนัก เมื่อความรักเข้ามาผูกพันจิตใจที่กินข้าวกินปลามันก็ไม่มีเธอกลับมาถึงกุฏิของเธอแล้วเธอก็วางบาตรไม่กินข้าวนอนป่วยป่วยเป็นโรคอยากมีเมียโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็อยากได้นางสิริมาไว้เป็นพัญญา ในสมัยพระพุทธเจ้าอาการอย่างนี้ก็มีไหมือนกันจังทั้งข้าวในบาดบูดบูดแล้วก็แห้งไปนอนมาอยู่หลายวันแต่ความจริงวันที่เธอไปรับบาดในวันนั้นขอพระภายัยพลาดไปเสียแล้วเวลานี้ท่านเป็นพระรหลา์ไปแล้วต้องขอบระทานอภัยท่าน ใช้คำว่าเธอไม่ถูกเวลานั้นท่านที่ท่านไปรับบาดนางสิริมาก็เริ่มป่วยแล้วแต่ว่าป่วยยังไม่มากท่านเกิดมีความรักในนางสิิมาขึ้นมาความจริงนางสิริมานี่ทราบว่าดูเหมือนว่าจะเป็นปสดาบันถ้าจะถามว่านางสิงโสเพณีเป็นปสดาบันได้ไหมผมก็ตอบว่าได้เพราะว่า ถ้าเขาเป็นโสเพนีจริงๆสินห้าเขาไม่ขาดถ้าสินห้าไม่ขาดก็เป็นประโสดาบันได้เธอก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าพระธรรมระพระอาริยสงฆ์เรื่องอาชีพก็เป็นอาชีพเรื่องความเคารพในพุทธศาสนาก็เคารพมีสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้ทำไมจะเป็นประโสดาบันไม่ได้ เธอนอนยังข้าวแห้งในบาดองค์สมเด็จพระรมโลก,กน,นาเทศเธอก็ปันไม่ไปฟังพระพุทธเจ้าก็ทรงทราบก็ไม่ทรงตรัสถามถึงพิสุรูปนั้นปล่อยไปตามอธิยาศัยต่อมาไม่ช้าไม่นานไม่กี่วันนางสิริมาก็ตายพระเจ้าพิมีสารยินในกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้นางสิริมาตายเสร็จแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีความประสงค์อะไรบ้างพระวนางสิริมาเป็นน้องสาวของหมออาชีวโกมารพัทเป็นแพทย์ประจำพระองค์พระพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่ามหาราชขอถวายพระพรพระมหาวิปพราชสมผานขอให้เก็บศพคุณนางสิริมาไว้ก่อน จนกว่าจะทาตถาคตจะสั่งพระเจ้าพิมิสัยก็ปฏิบัติตามนั้นจนทั้งล่วงมาเวลาสามวันผ่านไปศพของนางสิริมาขึ้นอืดน้นำเหลืองไหลตาปลิ้นห้อลิ้นออกเป็นอันว่าน่าเกลียดน่ากลัวพระเจ้าพิมิสัยก็กลับทูลให้ทรงทราบ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงสั่งพระนนทนให้ประกาศกำบรรดาสงฆ์ทั้งหลายว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมนางสิฎีมาพระภิกษุทั้งหลายองค์ใดจะไปด้วยก็ได้แต่ความจริงเมื่องค์สมเด็จพระจอมไตรไปทำไหนพระทำหลายก็ตามไปหมดเมื่อข่าวว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตจะไปเยี่ยมนางสิรีมาท่านมาดิบอกว่าเยี่ยมศพ ท่านบอกว่าเยี่ยมนางสิดิมาพระองค์ที่นึกรักนางสิดิมาอยากจะได้ก็ดีใจเลิกหายป่วยมีกำลังใจลุกขึ้นล้างบาทเช็ดบาทดีแต่งตัวเรียบร้อยมีกำลังวางชาดีก็ติดตามองค์สมเด็จพระจอมไตรไปสู่ที่พระลานหลวง สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าให้นำศพนางสิริมามาที่พระลานหลวงแล้วเป่าประกาศให้บรรดาประชาชนมารวมกันพระเจ้าพิมีสัญก็ทำตามนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันยังทรงให้บรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายดูศพคนนางสิริมาว่านางสิริมาเดิมเป็นสาวสวยคนสวยมาก แต่เวลานี้ภาพเป็นความสวยสดงณงามมันหมดไปเสียแล้วนางแก้วสมัยก่อนกลายเป็นนางเน่าไปแล้วองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ไม่ให้พระสงฆ์ดูพระเอานั่นก็ดูด้วยดูแล้วก็หนักใจคิดว่าไม่กี่วันนี้นางศิริมาสวยจับใจเหลือเกินแต่เวลานี้นางศิริมาเป็นซากศพ ร่างกายของคนนี้มีสภาพไม่เที่ยงมันสกปรกแบบนี้อยู่ๆดีๆก็แถมมาตายตายแล้วก็ดูอะไรไม่ได้ก็ลยเข้าใกล้ก็ไม่อยากจะเข้าเพราะมันเหม็น <c oughs> <c oughs> หลังจากนั่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก,ก็ทรงประกาศให้พระเจา้าพิมีสารประกาศว่าใครมีความต้องการศพของนางสิลีมาบ้าง ถ้าต้องการศพให้นำเงินมาหนึ่งพันกหาวนะตามราคาที่นาสิริมารับแขกหนึ่งครั้งแต่ว่าคราวนี้มอบให้เลยประชาชนทั้งหลายเงียบกริบไม่มีใครต้องการศพนาสิริมาต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระเจ้าพิมพีสารประกาศใหม่ว่าเวลานี้ ระเบะกาศต้องการให้คนจ่ายเงินหนึ่งพันเพื่อค่าศพไม่มีใครต้องการจะไปเป็นสมบัติแต่ว่าองค์สมเด็จพระสุนสวัสด์ประกาศว่าคอยให้ฟรีใครต้องการศพนี้ให้ฟรีเอาไปเป็นทรัพย์สมบัติของตนบรรดาประชาชนก็เงียบกริบอีกไม่มีใครปรารถนาสำหรับพระองนั้นก็สายหน้า ให้ฟรีก็ไม่เอาแล้วนางแก้วกลายเป็นนางเน่าอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เอาตอนนั้นไปองค์สมเด็จไปจอมไจท,ที่นี้ให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศไปว่าถ้าใครต้องงานต้องการนางพิณนางสีมาให้ฟรีไม่กี่คนแล้วนี่อย่างให้ฟรีก็ไม่มีคนไม่มีคนต้องการที่แรกไทยต้องการเอาหนึ่งพันไม่มีคนเอา ที่สองต้องการให้ฟรีไม่เอาที่สามคราวนี้ว่าใครต้องการศบคนานางสิริมาไปครอบครองเป็นคู่ครองจะแ,แถมเงินให้หนึ่งพันกหาปะนะัะหาคนทั้งไหลก็นิ่งสายหน้าสายใจพร <c oughs> ะองค์นั้นก็ไม่คิดว่าไม่ไหวแถมเงินหนึ่งพันก็เอาไม่ได้แล้ว นางแก้วนายองค์นากลายเป็นนางเนา่าเหม็นเลอะเทอะแบบนี้เหม็นฟุ้งเข้าใกล้ก็ไม่ไว้เวลาจะยืนก็ต้องยืนเหนือลมอันนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เอาหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงทำชาปนากิจแล้วก็นำพระทั้งหมดกลับพวิหาร สำหรับพระองค์นั้นมาน,นั่งพิจารณาศพข้านาสิริมาเอาขอโทษนะเวลานั้นนั่นเองก่อนที่เขาจะเผาศพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงพัะธรรมเทศนาโปรดแบบย่อๆว่าพิฆเ,เวดูก่อนพิสุทั้งหลายนาสิริมานี่มาเดิมทีเป็นอย่างที่มีความรูมีรูปสวยสดงดงาม เป็นที่ต้องการของคนทุกคนใครมีความประสงค์จะร่วมรักกับนางพิชนาศิริมาเพียงครั้งเดียวก็ต้องจ่ายเงินพันกหาปณะนะแต่ถ้าว่าเวลานี้นางชิริมาประหลาดเสียชีวิตการที่กยับกระ่ยนกายสังนิดนางศ,ศิริมาก็ทําไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตออกจากร่างกายไปแล้ว ธาตุทั้งสี่มีความไม่สามารถขีกันเมื่อธาตุลมหมดไปธาตุไฟก็ดับไปด้วยเพราะลมเป็นเครื่องปนปลือให้ไฟส่งตัวเมื่อธาตุไฟดับไปธาตุน้ำกับธาตุดินเหลืออยู่ดินไม่มีไฟประคับประคองก็ถูกธาตุน้ำทังลายไหลเทออกมาในร่างกายของนางสิริมาที่มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหล นอกมาอย่างนี้แต่ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาจากที่อื่นมีอยู่แล้วในร่างกายของนางสิริมาและก็ในร่างกายของคนทุกคนในยามปกติที่มีชีวิตอยู่แต่ว่าขณะนั้นท่าเตีงสี่มีความสามัคคีกันมีกำลังสม่ำเสมอกันมีจิตเป็นเครื่องบังคับ จึงระงับไม่ของสุกรกที่มีอยู่ในร่างกายนี้ทั้งหมดหลังไหลหลังไหลออกมาเพราะร่างกายมีเนื้อแล้วก็มีหนังกัพผ้าหุ้มหอกเอาไว้ปกปิดความสุกรกภายในแต่เมื่อจิตใจไม่มีโอกาสจะครองกายธาตุลมหมดไปธาตุไฟหมดไปร่างกายก็เละสิ่งทั้งหลายภายในก็ปรากฏหลังไหลออกมาอย่างนี้ เป็นอนุนองค์สมเด็จพระจินสีรทรงชี้แจงให้บรรดาพิสุทั้งหลายและบรรดาประชาชนทั้งหลายมีความเข้าใจชัดว่าร่างกายของคนสัตว์มีสภาพสุกปรกที่เราประคับประคองกันเพราะความเข้าใจผิดคิดว่าสวยคิดว่างามคิดว่าดีแต่ส่วนที่เห็นว่าดีจริงๆนะมันเป็นีผิวหนังหน่อยเดียว ติดในผิวรักในผิวไม่ได้ติดในเนื้อรักในเนื้อไม่ใช่ติดใจในอวัยวะภายในคือมีตับไตไส้ปอดทหารใหม่าหารเก่าน้ำเลือดตําเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสาวะไม่ได้ติดใจในนั้นเพราะมองไม่เห็นเพราะความโง่เป็นเครื่องปกติดใจตามพระบาลีที่กล่าวว่าพระอ,อวิชชาอวิชชาไว้ตัวโง่ ไปบอกวิาวชาก็ยุ่งได้ทะเลาะกันลงก็บอกว่าตัวโง่ซะดีกว่าเพราะตัวโง่มันปิดปลายใจอย่เป็นปมันปิดบังใจจึงมองไม่เห็นเวลานี้เราเห็นแล้วทุกอย่างขอพิจทั้งหลายจงพิจารณาถึงความจริงอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสะอาดอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสวยสดมีง,งามอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของดี ความจริงมันเร็วอย่างนี้เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดิ์สันดาส,ส,สัมมาสมพุทธเจ้าแสดงธรรมจบก็กลายกฏว่าบ,บรรดาประชาชนรับทราบสนมากได้มรู้อรหัตผล <c oughs> เป็นอันว่าพระองค์นั้นก็ได้สาเด็จอรหัตผลไปด้วยนี่เป็นอันว่าศพของนางสิริม,มาช่วยเป็นครูสอนพระองค์นั้น ที่แรกเธอก็เป็นครูช่วยสอนว่าเธอมีความสวยสดงดงามในร่างกายพระถ้ามีความติดใจในรูปของเธอก็ติดใจได้ทั้งท่าที่เธอเป็นหญิงโสเพณีพระองค์นี้ก็ยอมตายเพราะขณะใดที่ไม่เห็นหน้านางนางปิสิริม,มาก็าไม่ยอมกินข้าว แต่เมื่อองค์สมเด็จว่าผู้มีพระาเจ้าทรงแนะนําหน่อยเดียวเทอก็เลยสเาเร็จอนาัตผลนี่แหละบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายแต่หากว่าท่านทั้งหลายจะเจริญอสุภกรรมฐานก็ยึดแนวทางที่องค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงแนะนําพระบรรดาประชาชนสมัยนั้น จงนึกถึงเรื่องนางสิดีมาเป็นสำคัญและก็จงดูบุคคลทั้งหลายที่ท่านเคยเห็นว่าสวยแต่เวลาที่เขาตายมีสภาพเป็นยังไงตั้งใจคิดหาตามความเป็นจริงแล้วว่าดูสภาพชายหญิงที่เราเขามีความสวยสดงดงามแล้วก็พิจารณาอสุภกรรมฐาน คือว่าคนที่ตายไปแล้ววันหนึ่งสองหนึ่งสองวันสาวันสี่วันห้าวันก็ตามไปดูสภาพความเป็นจริงว่าสภาพของทราบศพอย่างนี้มันมีส่วนไหนบ้างเวลาที่เขาเน่าแล้วเรามีความต้องการและจงอย่าลืมคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตตมาน ว่าสิ่งสุกกรบกทั้งหมดที่ปรากฏว่าที่มีอยู่ในตัวนี้ไม่ได้มาที่หลังคือไม่ได้มาที่หลังจากสิ้นลมดรานแล้วทุกอย่างที่มันหลั่งไหลลงออกลงมาในขณะที่ตายไปแล้วนะั่นความจริงของทั้งหมดเนี่ยตามนิองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่ามันมีอยู่แล้วแต่มันไม่แสดงออกมา เราก็จงใช้ปัญญาว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสวันนี้เป็นความจริงหรือไม่จริงเพียงใดถ้าเป็นความจริงความจริงมันก็ต้องจริงไม่ใช่ท่าถ้าว่าจิตใจของท่านเห็นชายหรือหญิงยังมีความผูกพันในผิวภายนอกว่างาม ก็จงเป็นนามตัวเองได้ว่านี่เราเลวกว่าสัตว์เดฉานเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลตามความเป็นจริงแล้วยังมองไม่เห็นภาพของคนตายนี่เราเห็นเป็นปกติแต่ความจริงยังไม่ตายสิ้หนมปราเดียตายจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ไม่ต้องการแล้ว ถ้าสมมติว่าเวลานี้คุณกัญญาเทียนสว่างมางสาวไทยคนแรกของประเทศไทยที่เขาประกวดกันถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะเป็นพศสองพันสี่ร้อยห้ารเจ็ดสิบหกเป็นนางงามคนแรกของประเทศไทยอายุของเธอในเวลานั้นก็แก่กว่าผมมาก อาจจะแก่กับผมถกปีสองปีก็ได้หรือว่าไม่แก่ก็ไม่ทราบถ้าไม่แก่ก็ไล่ๆกันถ้าเธออยู่ถึงเวลานี้นั้นอยากจะทราบว่าใครมีความต้องการเธอบ้างนี่เป็นอันว่าชีวิตยังไม่ตายแต่ความสาวมันตายไปถ้าเราจะไม่ต้องการลูกสาวของเธอก็คงจะไม่ไหวอายุหกสิบเศษ แม่อายุหกสิบเศษลูกอย่างเลวเลวก็ปาเขาไปสี่สิบเศษเห็นจะต้องเดินต้มเตียมต้มเตียมคลานหนีแล้วนักองค์สมเด็จพระบัณฑิตแกว้วทรงชี้แจงไว้แบบนั้นแล้วก็พิจารณาหาความจริงความจริงมันเห็นได้ง่ายที่เราเห็นไม่ได้ก็เพระาะอาศัยความโง,ง่เป็นสำคัญผมไม่อยากจะพูดวบาโง,ง่นะขอรับผมอยากจะพูด่บบ้า ไอ้คนโง่นมันพอสอนได้แต่คนบ้านี่สอนไม่ได้ยาจะถามว่าบ้าอะไรว่าบ้าหลงบ้ารักบ้ารูปบ้าผิวพรุ์ไม่ใช่บ้าความจริงไอ้บ้าผิวพธุน์นี่มันเลวแต่คนบ้าจริงนี่ดีเป็นอรหันต์ได้ง่ายเพราะนั้นว่าขอมันดาทนานหลายถือพื้นฐานในการเจริญสุภกรรมฐาน ตามในที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสม,มาสัมพุทธเจ้าตัดไว้แล้วยึดคำสั่งและคำสอนขององสมเด็จพระบาทีแก้วพิจารณาตัวเราเองด้วยพิจารณาร่างกายของบุคคลอื่นด้วย่วยช่วยกันนึเข้ามาประครับประคองใจในว่ชาท่านทั้งหลาย ก็มีหวังว่าจิตใจของท่านจะคลายจะกำาจของราคะกิเลสในดีสุดก็จะตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉธิบาหานเหมือนกับพระผู้เป็นพลานล่าสตรีองนั้นแต่ความจริงเธอไม่ได้ล่าโดยกามารมเข้าไปร่วมรักล่าความรักล่าไปล่ามาเยื่อที่ตัวล่าตาย มื่เน่าเข้ามาแล้วความต้องการในใจก็เกิดว่าไม่มีนี่ตรงนี้ละบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายที่เราศึกษากันเราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเห็นอย่างนี้ิึงเะชื่อว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีไม่ใช่เห็นแล้วแล้วก็ผ่านไปเห็นคนเน่าเดืินหน้านี้ไป <c oughs> แต่ว่าเห็นคนสวยใหม่เกิดมีความพอใจคนประเภทนี้ก็เรียกว่าคนอะไรต้องตอบได้ว่าคนบ้ารักอราบรรดาท่านพโยคาวนจรทั้งหลายสำหรับการเวลาที่แนะนำกันมาในเวลนี้ก็หมดเวลาเช่นแล้วฉะนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงยึดถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวนวรไว้าตามที่กล่าวมา ผลที่พึงได้แก่ท่านก็คือเข้าถึงที่สุดของความทุกข์มีความสุขเปอมตะาสำหรับวันนี้ขอ,อยุติวตเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีมีความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจคือพระนิพพานาได้สมความตั้งใจทุกท่านเถิดสวัสดี